สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่ท่าเรือกันนะครับ วันนี้พาทุกคนมาชมท่าเรือนะครับ ก็เป็นท่าเรือสำหรับจอดเรือนะครับผม ท่าเรือที่นี่นะครับ ก็จะมีเรือหลากหลายนะครับ ที่เข้ามาจอดที่นี่นะครับ ก็จะมีเรือสปีดโบ๊ทนะครับ แล้วก็เป็นเรือหาปลานะครับ แล้วก็เป็นท่าเรือนะครับที่มีชาวบ้านนะครับนำเรือขึ้นมาซ่อมนะครับผม นี่ก็เป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือเล็กๆนะครับ ที่อยู่ที่ คลองม่วงนะครับ ก็ก่อนถึงอ่าวทึงนะครับ ท่าเรือนี้นะครับก็เป็นท่าเรือของกำนันนะครับ ก็เป็นท่าเรือเล็กๆนะครับ ที่มีเรือหลายประเภทนะครับ ที่จอดอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศที่นี่กันนะครับ และนี่ก็เป็นเรือหาปลานะครับ เป็นเรือหาปลานะครับ ก็จะเป็นเรือที่มีชาวบ้านนะครับนำมาจอดไว้ที่นี่นะครับ ก็ถึงเวลาหาปลานะครับ เขาก็จะออกนะครับผม โดยที่จะมีลูกเรือหลายคนนะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับของอพี่น้องนะครับที่อยู่แถวทะเลนะครับผม นี่ก็เป็นป่าโกงกางนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เงียบสงบนะครับ สบายมากเลยนะครับผม เป็นป่าโกงกางนะครับที่มีลิงนะครับแล้วก็สัตว์ต่างๆอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเรือหัวโทงนะครับที่ที่นี่นะครับลำนี้เขาจะขึ้นมานะครับขึ้นมาเพื่อที่จะซ่อมบำรุงนะครับ ก็เป็นประจำนะครับเขาจะพาขึ้นมานะครับทาน้ำมันยางนะครับ แล้วก็มาดูรอยรั่วต่างๆนะครับ ตรวจเช็คเรือนะครับว่ามีอะไรที่จะต้องซ่อมนะครับ ผมก็จะนำเรือเหล่านี้นะครับมาขึ้นนะครับ เป็นประจำนะครับ ต้องตรวจเช็คอยู่เป็นประจำนะครับผม และนี่เป็นด้านท้ายของเรือนะครับ ด้านท้ายก็จะมีแท่นนะครับ แท่นเครื่องนะครับ ก็จะมีเครื่องนะครับวางอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนมากนะครับที่นี่นะครับเขาก็จะใช้เครื่องแบบสี่สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ก็ทำให้เรือนะครับก็วิ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับผม ก็เป็นเรือชาวบ้านนะครับที่นำมานะครับขึ้นมาเพื่อที่จะซ่อมบำรุงนะครับ เป็นเรือหัวโทงนะครับผม เรือหัวโทงก็มีมากเลยนะครับที่ภาคใต้นะครับ ก็จะเป็นเรือที่มีทั้งเรือวิ่งแขกนะครับแล้วก็เรือที่จะออกหาปลานะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะประกอบอาชีพแบบไหนกันนะครับ ผมก็ส่วนมากก็จะเป็นเรือหาปลานะครับ แล้วก็ตามมาก็จะเป็นเรือพานักท่องเที่ยวเที่ยวกันนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศที่ท่าเรือกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ก็นำภาพสวยๆนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับผม